เฮ้ยพิกกี้ ฉันมีอะไรจะบอกแน่
นี่มันคืนวันเสาร์แล้วร้านเราคนก็เต็ม แต่นายมาทำงานคร่อยนั่งหน้าห้อยเป็นหมูเค็ม คนเดียวมานั่งโต๊ะนี้เสิร์ฟได้ตั้งหก มัวเล่นซูโดกุหญิงคงว่าตลก เฮ้ย นายไม่ได้เป็นรายที่แย่สุดถ้าถาม แค่นายต้องลองคิดมุมมองใหม่เรื่องสาวงาม เธอไม่สนใจฟังเรื่องมังกรพ่นไฟหรอกนะ
น่ากลัว
เธอไม่สนใจฟังเรื่องราวปู่วิเศษมนตรา ไม่ต้องเล่าว่ามีการ์ตูนกี่เล่มสะสมไว้
เยอะเกิน
ถ้าไปเล่าคงโดนเธอกดสายทิ้งหมดเชื่อไหม วันศุกร์ต้องเลิกอยู่บ้านคนเดียวสักทีจ้วงไอติมคนเดียวอย่างนี้ นั่งจอมบนโซฟาเงียบเหงาเล่นโซลิแทร์กับตัวเองเข้า ไม่ต้องดูมันเลยทีวีเที่ยวไปกับฉันนี่สิ มันคงดีแน่ๆถ้าได้เจอหญิงที่ไม่ใช่แม่ เลิกนับตุ๊กตาฮีโร่เป็นเพื่อนนายได้แล้วหาทำเอ็กซ์ไซส์โหนบ่าย่อขาคงแจมแจ้วอย่าเก็บตัวมัวเอาแต่อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ไป เต้นด้วยกัน สาวชอบหัวเราะและสาวเต้นรำเก่ง แต่สาวจำนวนมากชอบหนุ่มนุ่งกางเกง ลองหาซีรองเท้าที่ไม่เหมือนเท้าของนาย ปล่อยหนวดเคราไปดัดผมและเดินเล่นเจอชาย ถ้าทำได้ตามที่ฉันบอกนายก็ไม่ใช่เบ้คนที่เด้อจริงๆก็ซ่อนเก็บมาดแมนสุดเท่ลองมันคลายแล้วไปเที่ยวเล่นให้สนุกสุดเที่ยว จะได้ไม่ต้องมานั่งปออยู่โต๊ะว่างแค่คนเดียว
เฮ้พอกี้ขอโทษทีเรามาช้าไปหน่อย
ถ้าทางนายจะเก่งในเรื่องนี้โดยไม่ต้องพึ่งฉันนะ